กระทะ
ก็ผัดถ้าเดี๋ยว เขาไม่พอไงก็มาจ้วงจานนี้แหละ
นี่ก็จะ น้ำจากสตอก็จะออกมานะคะ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายและสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูง่ายๆเหมือนเดิมค่ะสตอครูตั๊กยังเหลืออยู่ก็เลยเอามาผัดสตอกุ้งสดหมูสับนะคะเมื่อที่แล้วเป็นสตอกะปิแต่ตอนนี้ครูตั๊กก็จะผัดเป็นกุ้งสดนะคะไม่ต้องใส่กะปินะคะ รสชาติมันก็จะแตกต่างกันไป
ใส่ พริกกระเทียมสด
ที่กระเทียมสดแค่นั้นนะคะ
อืม
มาดูกันนะคะ ครูตั๊กก็จะผัดนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากก็ กระเทียมสดนี่แหละค่ะ พริกแดงจินดานี่ค่ะ เอาน้ำมันกัน น้ำมันมะพร้าวจึ๊บจึ๊บ
น้ำมันมะพร้าว
แค่นั้นค่ะ
แสดงว่าถ้าสูตรผัดของเราเราใช้น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันร้อนก็ใส่ นี่ค่ะ สูตรนี้ไม่มีกะปินะคะผัดพริกสดเฉยๆนะคะ
อืม พริกกระเทียม
เผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ
เอ้ยอย่าเอาออกผมชอบ ก้านมันหอม <laughs> ผมมาบางที พริกขี้หนูนะจะผัดอะไรนะขยุ่มตำเลยทั้งก้าน เขาว่ามันหอมนะ แล้วก็หอมจริงๆอ่ะเคยทำ
พอหอมแล้วใช่ไหมคะคุณตั๊กก็จะใส่หมูสับค่ะ กุ้งใส่ที่หลังเพราะหมูสับให้สุกก่อน หมูสับสุกเรียบร้อยแล้วคุณตั๊กก็จะใส่กุ้งนะคะ หอม คุณตั๊กก็จะใส่กุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย คุณตั๊กผ่าหลังกุ้งเรียบร้อยเลยนะคะ กุ้งเหลืองเรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็จะปรุงค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว 1 ช้อน ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนี่ผสมน้ำนะคะ
ก้นขวดฮะ
ก้นขวดมันหมดพอดี
น้ำกรอกเขย่าเขย่า คิดว่าทุกบ้านก็คงทำอย่างนี้นะ
น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ถ้าเคยไปเที่ยวทางใต้ เขาผัดแบบเนี้ย แต่เขาใส่ซีอิ๊วดำ น้ำก็จะเป็นดำๆ ไม่ทราบว่า เพื่อนๆที่บ้านผัดแบบไหนยังไงคอมเมนต์มาคุยกันนะฮะ แต่ละบ้านก็คงจะไม่เหมือนกันสตอมา
นี่ก็จะ น้ำจากสตอก็จะออกมานะคะ ผัดสตอกุ้งสดนะคะ
ตอนนี้ก็รอให้สตอสุกเนาะ ครูตั๊กเบาไฟลงไปใช่ไหมฮะ
เบาไฟ เร่งไฟก็ได้ ไปจะชิม ลองชิมดู อร่อย
โอ้ งวดนี้จะเป็นสไตล์นี้นะไม่เข้ากะปิ
แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง
เติมรสที่ชอบ เติมรสที่ชอบ
ขอกลิ่นกระทะหน่อย อร่อยคนละแบบกับที่เราผัดเมื่อคืนนี้มันคนละแบบ
แล้วเดี๋ยวก้นกระทะก็เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมให้พี่โดโด้
คลุกให้พี่โดโด้ มา รอให้สตอสุก จานขาวดีกว่า ได้ดู ตัดกับสีของสตอนะครับไปตักไปเลือกจานที่จะใส่
ข้าวสตอมันสุกข้าวสตอเม็ดใหญ่ แต่เขากินดิบก็มีสตอกินได้
ไม่มีปัญหากินกรอบๆอ่ะเราแล้วแต่ชอบนะฮะ
แล้วแต่ชอบ
บ้านไหนใครชอบกินกรอบๆกลิ่น ก็ ไม่ต้องสุกมาก อย่าลืมเหลือก้นกระทะให้พี่โดโด้
เรียบร้อย
โอ้
นี่พี่โดโด้คนกระทะ
ผัดถ้าเดี๋ยว เขาไม่พอไงก็มาจ้วงจานนี้แหละ
ผัดสะตอกุ้งสดหมูสับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC เดี๋ยวไปทานด้วยกันนะคะ โดครับ โด โดมาเอาเร็ว เห็นไหมจะทำ
ผัดอะไร
เดี๋ยวกุ้งสด
กุ้งสด
เดี๋ยวเอาคลุกข้าวนะ
ข้าวนะ
ต้มยำ
แม่ทำให้
อย่าลืมพูดว่าอย่าลืมต้มยำนะ
ข้าวเปลี่ยนสีพี่โดโด้ สีขาว
เอ็ด
เรียบร้อยค่ะ ข้าวสวย
พี่โดพี่โด ชอบไหมชอบไหมโอ้ มาทานกันครับเพื่อนๆ ผัดสตอนู่นพระเอกของเรื่องอยู่นู่นนะครับ แล้วก็บนโต๊ะ ยังมีเนี่ยมีคลิปไปแล้วนะฮะปลาทูโอมานปลาทูน้ำลึกจากทะเลแถวประเทศโอมานนะ อร่อยมากมันรสชาติยังไงอะไรยังไงแล้วคุณตั๊กก็ทำน้ำยำก็เพื่อนๆไปตามดูคลิปปลาทูโอมานตัวนี้นะฮะ อันนี้ ผัดสตอยังไงคุณผัดไปแล้วเพิ่งผัดไปทำไมผัดอีก
อ๋อ มันคนละสูตรกันนะคะอันแรกมันืใส่กะปิ
อ ม
อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ผัดสะตอกุ้งสดนะคะ อ่า
เดี๋ยวมาชิมสิ
อ่า
แล้วคุณก็ก้นกระทะเหมือนเดิมเนาะ
อ่า
พี่โดก็ชอบ กินกับอะไรเนี่ยแกงต้มยำ
ต้มยำปลากระพง
ปลากระพงเพื่อนๆมาชิมกันครับ น้ำลายสอ น้ำลายจะไหล ไอ้น้ำตาไอ้ไม่ใช่ มันไปอีกรสชาตินึงอะ เนาะ มันหอมแบบหอมสดสด หอมเครื่องสด แต่ผมว่าสูตรเนี้ยกลิ่นสตอมันชัดขึ้น ใช่ไหมคุณ กลิ่นสตอมันชัดเจนขึ้น ไอ อันก่อนสูตรก่อนที่ใส่กะปิ
อืม
มันมีกลิ่นของกะปิไงมากลบกลิ่นสตอหน่อย แต่มันก็ได้รสชาติความหอมไปอีกแบบหนึ่งผัดเหมือนกันนะฮะแต่กินแล้วไม่เหมือนกันเอาไปคลุกข้าว
อะไรไหมพี่โด
พี่โรก็กินใหญ่เลย
ชอบไปสิ ตักเองนะลูก
คุณเอาปลาทูให้พี่โรกินเยอะๆหน่อย
เรากินปลานะลูก อ่ะ จิ้ม
วันนี้กินกุ้งหน่อยฮะ ครูตั๊ก บอกซื้อมาแพง เท่าไหร่นะกุ้งตอนนี้
150
150ได้มาถึง20ตัวไหม
ไม่ถึง ลูกตัวใหญ่
อืม
แต่สูตรน้ำ จิ้มเนี่ยเด็ดมากเลยอร่อย น้ำยำ
อืม อร่อย อืม ต้มยำปลากระพง
อร่อยนะ
งั้นครูตั๊ก ปิดคลิปเลย
สำหรับคลิปค่ะสำหรับคลิปผัดสะตอ หมูสับกุ้งสดนะคะคุณตั๊กก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ FC
ครับ
แล้วเรื่องโดโด้เดี๋ยวคุณตั๊กจะทำเป็นคลิปหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ
อ่า
อย่าดูให้ดูตั้งแต่ผลการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ ว่าโดโด้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวมีนะคะเดี๋ยวคุณตั๊กจะ
เดี๋ยวต่อไปนี้เรื่องโดโด้เราย้ายไปเป็นครูตั๊กคุยเต็มๆนะครับ
เต็ม
เป็นคลิปหนึ่งเลย
เป็นคลิปหนึ่งเลย
แล้วเดี๋ยวตอนมานั่งคุยกันในเรื่องของกับข้าวเราจะได้สัพเพเหระนะเล่าเรื่องไปท่องไปเที่ยว
ได้ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามีเพื่อนสนใจเรื่องของโดโด้เฉพาะกลุ่ม
FC ใช่ค่ะ เฉพาะกลุ่มคุณตั๊กก็จะเอาทั้งนั้นเลยเป็นคลิปเลย
เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามเดี๋ยวผมจะบอกไว้เลยนะครับอันนี้เรื่องเฉพาะโดโด้นะฮะให้ครูตั๊กนั่งคุยเอาข้อมูลอะไรต่างๆจะได้คุยได้ละเอียดละเอียดนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุย
ว่าอย่าง
คลิปละสักครึ่งชั่วโมงไปจนกว่าจะจบนะไปเลยครูตั๊กไปทำ เตรียมข้อมูล เอกสารภาพถ่าย มันก็เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ
ค่ะยังไง ค่ะคุณตั๊กฝากกดไลค์กดแชร์เมนูผัดสะตอกุ้งสดหมูสับด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามเมนูคุณตั๊กค่ะ
ครับ ครับ
FC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โดสวัสดีครับก่อน พี่โดไม่สนละ
อิ่มแล้วอ่ะบ๊ายบายก็ได้บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ย มีเสื้อ ฉลอง 200,000 subscribe รุ่นที่ 2 นะคะ ของช่องโดโด้พาเที่ยวสีขาว อันนี้เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวละ 250 บาทค่ะ ถ้าแฟนๆสนใจนะคะ กดไปตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ แค่ตัวละ 250 บาท ลายน่ารักมากเลยค่ะ แล้วมันเป็นรุ่นแบบสลิมด้วยนะคะ ใส่แล้วสวยดูดีเพรียวหอมค่ะ